เขาไม่ได้ทำให้ชีวิตย่ำแย่จ้ะเขาทำให้ชีวิตเรา รวยขึ้นนะ
ค่ะ
ตอนนี้ชีวิตเรารวยขึ้นจ้ะ เรานึกถึงคนที่เขาเป็นหนี้คนเนี่ย แล้วลักษณะของหนี้เนี่ยจะมีดอกเบี้ยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยล่ะ แล้วลักษณะหนี้ในลักษณะเนี้ยไม่ใช่ลักษณะหนี้เหมือนกับว่าเป็นบัญชีที่ดูแลง่ายๆที่มีดอกเบี้ยมีอัตราของ
อืม
ดอกเบี้ย ของหนี้อ่ะ ถ้าแบบนี้ง่ายแต่หนี้ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเป็นหนี้ที่ มีดอกเบี้ยที่เราไม่ ได้รับรู้ว่ามีเยอะขนาดไหนซึ่งมีขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ ดังนั้นชีวิตของเราอ่ะ เรา มีบุญ BARAMI ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เจ้าหนี้ที่เขามีบาป ก็คือเขาอาฆาตจองเวรเราอ่ะเขาจะทำลายสมบัติเรา ก็จะ มีบาป มี การทำลาย บุญ BARAMI เรา ทำลายสมบัติของเรา อยู่ตลอดเลยแล้วก็เยอะด้วยจ้ะ หมายถึงว่าเราหาสมบัติ อะไรมาทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นของเจ้าหนี้หมดแหละจ้ะ คราวนี้ เป็นโอกาสดีที่เราได้ใช้หนี้ เมื่อหนี้หมด ต่อไปเราหาสมบัติก็จะเป็นสมบัติของเรา 100% เลย อย่างนี้ดีไหม เราว่าดีไหม
ดีค่ะ ดีค่ะ
ดังนั้น ด้วยความที่คนเขาไม่รู้กันน่ะ พอเจ้าหนี้เขาเอาไป แล้ว ก็ไปสร้างหนี้เพิ่มจ้ะ เอาตัวอย่างนี้จ้ะ คนเป็นหนี้เราเงี้ย คนเป็นหนี้เรา แล้วเราก็ไปทวงหนี้ เขาก็เกลียดเรา เขาก็ด่าเรา แล้วก็เอา หนี้มาคืนเราแต่ก็คืนไม่หมดนะ แล้วก็ด่าเรา เรารู้สึก ว่าเราเกลียดเขา แล้วอยากจะ ทำให้ดอกเบี้ย เพิ่มขึ้นด้วยจ้ะ ก็คือจะ ให้ใช้หนี้เราอีกอ่ะ เราก็ไปทวงหนี้ แล้วเราเองไม่อยากให้เขาเจริญรุ่งเรืองนะ เพราะเราเกลียดแล้วอ่ะเพราะมาด่าเรา มาด่าเรามาโกรธเราที่เรามา เอาหนี้ที่เขาเอาไปคืนอ่ะ ซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของเราอ่ะมันเป็นเงินของเราเป็นสมบัติของเราเป็นปัจจัยสี่ของเรา เราเขาเอาไปเนี่ยเราช่วยเขานะ เราให้เขามีความสุขในตอนที่เขา เอาไปอ่ะจะเอาไปด้วย แล้วการเป็นหนี้ลักษณะเนี้ยมันไม่ได้เป็นหนี้แบบว่ามายืมกันอย่างนั้นซะทีเดียวนะ การขโมย การเอาไปโดยที่เจ้าของไม่ให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ เกิดหนี้ขึ้นด้วยนะ ที่เขาขโมยของไปเราไม่อนุญาตอะไรกันน่ะ ที่เอาไปทั้งหลายนะ เราทวงหนี้ได้หมดเลยจ้ะ เราทวงคืนได้หมดเลย ทวงคืนให้เยอะๆอีกอย่างได้เลย เอาไปบาทหนึ่งเงี้ยเราบอกว่า จะให้เอาชีวิตเขาทั้งหมด หาทรัพย์มาคือเราให้หมดก็ได้นะที่เขาบอกว่าเวลาเป็นหนี้เราต้องใช้ให้หมดในชาตินี้เลยนะ พอต่อไป ใช้ชาติละสลึงเงี้ยเขาเปรียบเทียบความหมายอะ ตัวว่าเป็นหนี้เขาบาทหนึ่งเงี้ย1 บาท 100 สตางค์ใช่ไหมใช้หนี้ ชาติละสตางค์เงี้ยนะ ก็ต้องไปใช้หนี้ถึง100 ชาติอะเนี่ยคือชีวิตทั้งชีวิตอะ ต้องให้กับเจ้าหนี้ไป1 ชาติ2 ชาติ100 ชาติอะถึงจะหมด1 บาทไอ้ที่ติดหนี้เขาอะ เขาความหมายคืออย่างเงี้ยจ้ะ คือมันอยู่ที่เจ้าหนี้ว่าเขาจะเอาเท่าไหร่ เอาเยอะๆขนาดไหนก็ได้ เพราะเป็นหนี้เขาแล้วนี่ บางคนต้องเอาดอกเบี้ยมาให้อย่างนั้นอย่างนี้แต่เงินต้นก็ไม่หมดสักทีด้วยเหตุนี้เขาก็เลยเป็นอาการที่บอกว่า มีดอกเบี้ยทบยอดกันไปเรื่อยๆเยอะมากมายอย่างเงี้ยฮะ แต่นี่มาดูกรณีเราเป็นลูกหนี้เขาอะ เขามาเอา3 ล้านอย่างเงี้ยมาเอา300,000อย่างเงี้ยฮะ แล้วเราเกลียดเขามากเงี้ย สาปแช่งเขาเกลียดเขาคือไม่รักเขาหรอกเพราะมันโกรธเนี่ยมันเกลียดเนี่ย โดยบาปเขาปิดบังเขาหลอกต้มไม่ให้รู้เรื่องที่หลวงพี่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย เพื่อจะให้เราโกรธเกลียดเพื่อจะให้เราเป็นหนี้ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบที่เราเป็นเจ้าหนี้เขาอะพอเราไปทวงเขา เขาก็ใช้คืนเราสักหนึ่งส่วนแล้วก็มาด่าเราเรารู้ว่าด่าเรา เกลียดเรา เราก็ยิ่งโกรธเกลียดเขาอีกอะ โกรธเกลียดนี่ไม่ได้ อยากให้เขาร่ำรวย มีเงินเยอะๆมากกว่าเราแล้วเอาเงินมาให้เราไม่ได้อย่างนั้นเลยนะ มีแต่ เกียรติอะ ไม่ได้อยากให้รวยให้มีความสุขเลยนะ อย่างนั้นเลยอะ มันทำให้ ลูกหนี้เนี่ย ยิ่งแย่ไปเรื่อยๆจ้ะ ยิ่งแย่ไปเรื่อยเนี่ยฮะด้วยเหตุเนี้ยทำไมเขาขูดรีดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย มีเงินให้เขาแล้วก็ยังขูดรีดขูดรีดไปเรื่อยๆในสังคมปัจจุบันเนี่ย ผู้ที่ขูดรีด แทนที่ผู้ที่ เป็นลูกหนี้น่าจะให้เขาทำมาหากินให้รวยๆเขาจะได้มีเงินใช้หนี้แต่ทำไมเขาไม่ทำกันอย่างนั้นมีแต่ขูดรีดไปเรื่อยๆที่เขาบอกรีดเลือดจากปูอ่ะ มันเป็นอาการนี้จ้ะเป็นสิ่งที่หลวงพี่อธิบายเนี่ยความหมายอ่ะ ดังนั้นตอนนี้เราอย่าไปเข้าวงจรนั้น เราต้องดีใจ ที่ได้ใช้หนี้เขาแล้วแล้วเราได้เจอลูกหนี้แล้ว แล้วลูกหนี้ก็ไม่ใช่แค่คนนี้ที่เรารู้ มีเครือข่าย มากมายเลยจ้ะ มีเครือข่ายเยอะแยะเลย แต่คนนี้แค่ สิ่งที่เราเห็นว่ามาเอาสมบัติจากเราไป แต่การ เสียสมบัติครั้งนี้ไปเนี่ยเกิดจากเจ้าหนี้ที่เขาทวงเต็มไปหมดเลยอะ มากมายเลยที่เขาสาปแช่งที่เขา อยาก มันไม่ได้หมดแค่เงินเห็นไหม เขาเอาจะเอาตอนนี้เขาเอาชีวิตเราเลยนะ เขาเอาให้ตายเลยที่เรื่องของจะมาเอาเงินมันไม่ใช่ ต้องจับประเด็นดีๆจ้ะ
จริง
ดังนั้นเมื่อเรารู้งี้แล้ว ให้เรากราบเท้าเขาจ้ะ กราบเท้าคนที่เขาเป็น ทีมงานการก่อสร้างนั่นแหละ กราบเท้าคนที่เป็น ทนายอ่ะ กราบเท้าขอบคุณเขา ที่เขา ได้ ทำให้เรามี BARAMI 30 ทัศจากศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ ผ่านตัวเราผ่านท่อทานบุญเราแล้วก็ให้เขา แล้วสิ่งที่เห็นที่เป็นธาตุหยาบที่เป็นสามธาตุประกอบขึ้นมานะก็คือเงิน3 ล้าน เงิน300,000หรือว่าอะไรก็ตาม หรือกรณีที่เราถูกหลอกลวงถูก บิดเบือนอะไรทั้งหลายให้กราบเท้าผู้ที่ทำอย่างนั้นกับเราเลย กราบเท้าเพื่อให้เขารับ BARAMI 30 ทัศ รับการใช้หนี้ให้หมดไป บางทีนี่หนี้เหลืออยู่เยอะมาก พอเราไปกราบเท้าเขาให้ BARAMI 30 ทัศเขา แล้วก็บอกเขาว่าเขาเองก็คือพ่อแม่เรา คือลูกเรา คือบุคคลที่เรารักมาก่อนเขาก็รักเรามาก่อน เพราะเขารู้ว่าโอ้นี่ไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันเลย เป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่กันนี่ เป็นลูก เป็นพี่เป็นน้องเป็นบุคคลที่รัก เขาอโหสิกันเลยจ้ะ เขาก็ไม่ใช่อโหสิอย่างเดียวเขาจะให้เรารวยรวยรวยขึ้นเลย เอาสมบัติมาให้เอา BARAMI สันทัศน์เป็นคุณปู่สดจันทโรมาให้ อย่างเงี้ยฮะ แล้วกรณีของเราเนี่ย ถ้าผู้ที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วก็ทำแบบเรานี่นะ โอ้โห เราจะเห็นถึง ประเทศชาวซีวิไลขึ้นอย่างรวดเร็วปุ๊บทันทีเลยจ้ะตอนเวลานี้เลยทำตอนนี้ก็เกิดขึ้นทันทีเวลานี้เลย เกิดเป็นชาวศิวิไลเกิดเป็นประเทศชาวศิวิไล เกิดเป็นยุคชาวศิวิไล เข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะ
ดังนั้น ให้ตอนนี้ก็ให้กราบเท้าเขาเลยจ้ะ ที่กราบเท้าเพราะเขาคือพ่อแม่เรา
กราบ
เขาคือลูกเรา
ใครกราบเท้า
ก็คือตอนเนี้ยเราก็ทำตอนนี้ละจ้ะ เรา จบที่เราได้เลยจ้ะ
อืม
เราจบที่เราส่วนที่เขาอยู่ที่นู่นเนี่ยเราก็
แล้วที่
เราเจอเขาหรือไม่เจอเขาเราก็ห่างๆอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม เขาจะมีหรือไม่มีก็
พระอาจารย์
เราก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขามากมายเพราะว่า เรารู้แต่บางทีเขายังไม่ตื่นอ่ะเข้าใจไหมจ๊ะ เราก็ห่างๆไว้เข้าใจนะจ๊ะแต่ถ้าพอเขาจะรู้เรื่องอะไรบ้างก็กราบเท้าโหสิเขาไป
ค่ะ
หรือไม่ก็ถ้ายกให้ได้ก็เอาไปเลยไม่เป็นไร เอาไปเลยเพราะยังไงมันก็ของเราอะจ๊ะ แม้แต่เรายกให้แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือบริษัททัศน์เป็นเด็กคุณผู้สดจันโซของเรา
อ่า
ที่อยู่ในท่อทานบุญเราที่มาจากศูนย์กลางอู่ทะเลบุญจะผ่านเราแล้วก็ไปที่เขารวมเป็นธาตุละเอียดและหยาบประกอบขึ้นเป็นเงินเป็นปัจจัยสี่ และให้เขาไป ไอ้ให้เขาไปนี่ ไม่ไปไหนจ้ะเป็นของเราหมดเลย อะไรที่เราให้ใครไป นั่นน่ะไอ้นั้นเป็นแค่เราไปฝากไว้เฉยๆจ้ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานของธรรม
อืม
ของธรรมทั้งหลายของ BARAMI สามทัพเดิมคุณผู้สดเป็นอย่างนั้นฮะไอ้การที่เราไปให้คนนู้นคนนี้คนนู้นเนี่ย มันเป็นเหมือนเราไปฝากธนาคาร นี้ธนาคารนี้ธนาคารนี้เข้าใจไหมจ๊ะ งั้นยังไงก็ตามเงินในธนาคารเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ต้องมาคืนเราพร้อมดอกเบี้ยจ้ะ ถึงแม้ธนาคารนั้นเจ๊งเมื่อเขาตั้งธนาคารขึ้นมาเขามี ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมามีเงิน ยังไงก็ต้องเอามาคืนเรา เข้าใจยัง
เอาสาธุค่ะโอ้สา
นั่น ก็ให้เขาไปตอนนี้เราตัดให้เขาไปแล้วก็ดีใจด้วยนะ เพราะขอบคุณมากๆเลยจบแล้วชาตินี้ พัวพันกันมาหลายชาติโดยไม่รู้เลย ไม่รู้เลยเพิ่งมารู้ตอนนี้เอง แล้ว
อืม
เรารวยขึ้นแล้วคราวนี้รวยรวยรวยตลอดเลย พอมีเรื่องนี้เข้ามา ในความรู้ของเราเมื่อไหร่ให้เราขอบคุณให้เราดีใจ ขอบคุณที่เขามาช่วยใครเขาคือใครรู้ไหมนะ เขาคือพ่อแม่เราจ้ะ เขาคือพี่น้องคือสามีภรรยาเรา
อืม
คือบุคคลที่รักเรามาก่อน อาการที่เขามา โกงเราอ่ะ มันถ้าเป็นผู้รู้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิกฤตหรือว่าเป็นเหมือนเทวทูตอะเทวทูตนี่ แบบผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานนะท่านเห็นเทวทูตว่าเห็นคนเกิดคน แก่คนเจ็บคนตายเงี้ย พอเห็นปุ๊บถ้าอาการอย่างนี้นะคนที่ไม่รู้เรื่องพอเห็นแล้วเขาบอกว่าเป็นหายนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็น แต่จริงๆแล้วพอเห็นแล้วเนี่ยพอเจอแล้วเนี่ย ท่านตื่นขึ้นมาเลยแล้วก็มีบุญ BARAMI เพิ่มขึ้นทันทีเลย เราเหมือนกันตอนนี้เราเห็นแล้วแล้วเขามาทำอย่างนี้ให้เราเนี่ย แสดงว่าเขามาช่วยเราละเป็นพ่อเป็นแม่เรามาช่วยบอกเราว่ามันเป็นหนี้อ่ะ เราต้องใช้ด้วย BARAMI สามทัศน์ไปแต่คุณปู่สดจะได้รวย อยากให้ลูกเนี่ยรวย อยากให้บุคคลที่รักกันมาก่อนนี่รวยแล้วเราก็ยังรักกันอยู่ตลอด เข้าใจไหมจ๊ะ แต่บาปเขาจะบิดจ้ะบิดให้เกลียด ให้โกรธแล้วผลเป็นไงเนี่ย ก็คือจะตายเลยจ้ะ เพราะนั้นพอรู้อย่างนี้แล้วเรารู้สึกดีไหมจ๊ะเนี่ย
ดีค่ะดีดีมากเลยเนี่ย
แล้วเรื่องจริงก็เป็นเรื่องนี้นะอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องแบบให้กำลังใจหรือเป็นเรื่องแบบพูดให้สบายใจไม่ใช่เลย
จริง
เป็นเรื่องที่ เกิดการทำงานขึ้นมา เกิดเป็น BARAMI สามทัศน์ขึ้นมาทันทีเลยของพระเดชคุณปู่สดจันทโรเลยนะตอนเนี้ย แล้วก็เอามาทำรวยได้เลยตอนนี้ ทำรวยได้เลยเพราะนั้นเราดูดิว่าเราเกลียดใครบ้างเนี่ย มีติดขัดกับใครใครมาเอาเปรียบเราใครมา ซ้ำเติมเราใครเกลียดเรา นั่นน่ะ เราก็ ใช้ หนี้เขาให้บริษัททัศน์ไปแต่คุณปูนสดจะโลกกับเขาการที่เขาเกลียดเรา เราก็ต้องทำมาก่อนเราไปทำลายบริษัททัศน์ ของเขาทำให้เขาเป็น ทำที่เป็นบาปเข้าไปแทนที่ในท่อทานบุญเขาเขาก็เลยมี โลภโกรธหลงก็คือเกลียดอ่ะ อย่างนี้ด้วยเหตุนี้เราก็ต้องเอาบริษัททัศน์ให้เขาต่อไปเราต้องให้บริษัททัศน์เขา ให้เขาให้ทุกชีวิตเลยให้ทุกท่อทานบุญเลย คนที่โกงเรามากๆก็ต้องให้มากๆเลย เจอใครทั้งหลายเนี่ยโอ้โหนี่เขาเป็นเจ้าหนี้เราให้ BARAMI สามทัศน์ให้เขาเจริญรุ่งเรือง ให้เขาร่ำรวยให้เขามีปัจจัยสี่ มีอาหารเครื่องห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย มีที่ดินมีบ้าน ใหญ่โตเลยมีที่ดินมากมายมีสมบัติ ทั้งโลกเลย ทั้งจักรวาลเลยเนี่ยทำไปเรื่อยเลย มีแต่รวยรวยให้เขารวยเลยหมดทำไมให้เขารวยอ่ะ ก็คนนั้นก็พ่อเราอันนี้ก็แม่เรา อันนี้ก็สามีเรานี่ก็ภรรยาเรา แล้วก็รักเรามากเลย แต่ตอนนี้จำกันไม่ได้ตอนนี้ดันมาเป็น ศัตรูกันเพราะบาปเขามาหลอกต้มอ่ะ ซึ่งเราไม่ได้เป็นศัตรูกันเลยจ้ะ เรามีแต่ที่จะทำให้กันรวยอ่ะจ้ะ แต่บาปหลอกต้มว่าให้ไปทำให้ตัวเองจนให้แต่ละ คนจนเลยนะเนี่ยเขาต้มเราเข้าใจปะ เขาต้มตุ๋นเราอ่ะ นึกถึงความรักของพ่อแม่ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ท่านรักเราจ้ะ ท่านรัก ท่านเอื้ออาทร ท่านเมตตา ปลอดภัยอโหสิกรรมให้กับเราให้กับลูกๆทุกคนเลย ให้กับทุกชีวิตเลยตอนนี้เราให้มีอารมณ์แบบเนี้ย ให้กับทุกชีวิตเลย
อืม
ให้กับคนที่เอาเงินเราไป300,000เอาไป3 ล้านเอาไปเท่าไหร่ก็เหอะหรือเอาเปรียบเราอะไรก็ตาม หรือตอนนี้เราถูกใช้งาน หนักไปทำสวนอยู่ เนี่ยอยู่สถาน ดูแลคนเนี้ยคนชราหรืออะไรก็เหอะ เราอยู่ในบทบาทของการใช้หนี้อะไรทั้งหลายนี่
คุณ ใช่ค่ะ
ให้ BARAMI สามทัศเอาไปให้หมดเลยจ้ะ ให้ทุกคำว่าให้หมดเลยทุกท่อฐานบุญแม้ต้นไม้ดินอากาศฟ้าสถานที่ที่เราอยู่ ขอบคุณที่ทำให้เราได้ใช้หนี้ให้เราได้มานอนอยู่นี้ให้เรามาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่เยอรมันให้เยอรมันเจริญรุ่งเรือง ให้เขา
อืม
ให้ทุกท่อฐานบุญเป็นชาวศิวิไลให้หมดทั้งคนสัตว์สิ่งของทั้ง ดินอากาศฟ้าอะไรทั้งหมดเลย ให้มี BARAMI สามทัศพระเดชคุณปู่สดจันโซ
ค่ะ
ในทุกที่เลยตอนนี้เราก็จะเห็นแต่ BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันโซอยู่ในทุกที่ทุกที่เลย ถ้าตรงไหนไม่มีเราก็ให้
อืม
BARAMI สามทัศพระเดชคุณปู่สดจันโซซึ่งก็คืออะไรก็คือรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรมหรืออารมณ์ที่แม่รักเราอ่ะเราก็จะมีให้กับทุกชีวิตเลย แม่ ถ้าท่านมี3 ล้านท่านก็ให้เราหมดอ่ะ3 ล้าน มีกี่เท่าไหร่ก็ให้หมดเพราะท่านรักลูกเข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะ
นั้นให้ทำแบบนี้คนที่เอาเงินเราไป3 ล้านนั่นก็ลูกเรา นั่นก็เป็นพ่อแม่เราเราให้ได้หมดเลยจ้ะ มีแต่ให้แต่ให้ คือเราเองเราไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเราเองนะ เราเป็นแค่ท่อเฉยๆให้กับ BARAMI สามทัศท่านไหลเวียนท่านเดินทางผ่านเรา พอผ่านเราก็เอาสมบัติไปให้คนนู้นคนนี้เข้าใจไหมจ๊ะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเคยบอกว่าท่านเป็นเศรษฐีเงินผ่าน
อืม
คือพอท่านรับเงินมาท่านเห็นเงินหาย เงินก็ไปนู่นแล้วเข้าใจปะ
อืม
พอเอาเขาเงินมาวางไว้ ไว้100 ล้าน1,000 ล้านเนี่ยถ้าเป็นหลายๆหมื่นๆแสนๆล้านล้านล้านเนี่ย
ค่ะ
พอเงินผ่านมาไม่ได้แตะเลย เงินนั้นก็ไปก่อสร้างละเงินนั้นก็ไปซื้อที่ละ
อืม
เงินนั้นก็เอาไป เป็นเงินเดือนของคนที่ทำงานคนนั้นก็ไปสร้างนู่นสร้างนี้ แล้วท่านเอามาจากไหนอ่ะก็ BARAMI สามทัศเรปูสดจันทจากศูนย์กลางอูเสบุญเป็นสามทัศเรพระคุณหลวงปู่สดจันทโรเดินทางที่เส้นสายกลางของท่านมาตามท่อทานบุญของท่าน แล้วก็ดึงดูดธาตุรวมละเอียดและหยาบประกอบขึ้นเป็นเงินที่เขาเรียกว่าปัจจัยสี่ ก็เป็นเงินกองตรงนั้นแล้วก็ผ่านไปเขาเรียกว่าเศรษฐีเงินผ่านเข้าใจปะ
โอ้
แล้วท่านเองใช้อะไรบ้าง
ค่ะโอ
ท่านก็ได้ข้าวต้มมากินนะจ๊ะ
อืม
ท่านก็กินข้าวต้ม <laughs> แล้วเป็นเบาหวานบอกอยากกินทุเรียนเขาบอกเบาหวานกินทุเรียนไม่ได้ กินได้นิดนึงเนี่ยนั่นก็ได้อย่างนั้นแหละ โอ้มีเป็นแสนๆเป็นเยอะๆล้านแล้วเอามาทำอะไรอ่ะ ก็กินได้เท่านั้นอ่ะ แล้วอยู่ยังไหนก็อยู่อาคารภาวนาเงี้ยเราไม่ได้อะไรเลยก็
ใช่
หรูหราไม่ได้เพราะต้องอยู่กับธรรมชาติต้องเข้ากับธรรมชาติก็อยู่อย่างนั้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเขาคนรวยๆกันมาจากไหนก็มาจาก ปริสามทัศน์เด่นปู่สดจันโซที่มาเส้นทางสายกลางของพระเดชพลหลวงพ่อเราอ่ะ เด็กหลวงปู่สดจันโสโรพระเดชพ่อธรรมชีโยปัญญาอาจารย์ มหารัตนมชิกาจารย์คนนิยมก็ผ่านไปที่ลูกๆก็คือพวกเรานี่ไง แล้วเราก็เห็นว่าเรารวยมี3 ล้านมีนู่นนี่ให้เขาโกงไปได้นู่นนี่อะไรเงี้ย เข้าใจป่ะ
ค่ะ
งั้นเราต้องเป็นแบบท่านแล้วตอนนี้ วันนี้สามทัศจะผ่านท่อทานบุญเราไปเรารู้เรา ก็รวยนั่นแหละจ้ะ แล้วเราก็ให้คนนู้นคนนี้รวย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 กันหมดเลย ไม่ใช่เขาเกลียดนั่นนี่ไปเว้นนู่นนี่ ไม่ใช่เลย ต้องไม่เว้นใครเลย แม้ผู้ที่เราเกลียดมากๆให้ตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าใครที่เราเกลียดมากแล้วมาคุยกันที่ว่าเกลียดเพราะอะไร หรือมันยังไงเราควรจะเลิกเกลียดเขาได้ไหม เราควรจะให้บริสามทัศเขาฉะนั้นตอนนี้ต้องเริ่มจากการกราบเท้าอโหสิเลยจ้ะ กราบเท้าคู่กรรมคู่เวรรวมมาทั้งหมดเลย
โอ้
เอาเท่าที่ดึกๆได้ก็รวมๆก็ขอกราบเท้าอโหสิกรรมขอขมาหมดเลย แล้วก็ใช้หนี้ไปด้วยบริสามทัศน์เต็มกุศลจันสโล ต่อไปนี้ก็จะมีแต่รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม
ค่ะ
อย่างเงี้ยตรงนั้นตรงนี้มีหมดเลย หาให้เจอเห็นให้ได้ให้หมดเลยมีแต่ บริสามทัศน์คุณปุศลอยู่ทุกที่เลยเข้าใจปะจ๊ะ ส่วนการที่ไปนึกว่าให้เห็นพระเดชของปู่ท่านั้นท่านี้ไม่ต้องจ้ะ
ค่ะ
หรือว่านึก
อ๋อ
ศูนย์กลางแบบนี้ไหมนู่นนี่ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอะไรอย่างนั้นเลย เพราะนี่ไงบริสามทัศน์ปู่สดเราก็เจออยู่เนี่ยเราจะไปหาที่ไหนอ่ะ หรือจะไปอะไรก็อยู่นี่อยู่แล้วอ่ะพระเดชพระปู่สดก็ยังอยู่นี่อยู่แล้ว หลวงพ่อ ธรรมชโยก็อยู่กับเราก็อยู่นี่อยู่แล้ว คุณยายอาจารย์มหารัตนเวสกาจารย์ก็อยู่นี่อยู่แล้วไหนเหรอ ก็นี่ไง BARAMI สามทัศพระเดชพระปู่สดจันโรนี่ไง รัก
อืม
เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยโหสิกรรมนี่ไงคือท่านแหละจ้ะ ซึ่งเรามีอยู่แล้ว
อืม
แต่เราไม่รวบรวม แต่เราดันไปรวบรวมบาปไหมจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะ
แล้วอาการที่เขาทำให้เราโกรธที่เขาโกงเราอะไรเราอ่ะ มันก็คือเราทำมาก่อนนะฮะเพราะนั้นใช้หนี้ไปเราก็ดูโอ้เราเป็นขนาดนี้ มีเล่ห์เหลี่ยม
อืม
ขนาดเห็นอยู่กับมือว่าเงินเราเอาไปใส่กระเป๋าเขาบอกว่าของเขา
อืม
อะไร
อืม
เขาทำเราจะได้เห็นโอ้โหเราแสบขนาดนี้เลยเนี่ยอะไรเงี้ย
แปลกจริง
เพราะนั้นรู้งี้อ้าว เมื่อรู้งี้แล้วเลิกดีกว่า ไม่สนุกเลย เอางี้นะ ตอนนี้รวยขึ้นตลอดเวลาเลยจ้ะตอนนี้ รวยขึ้น
ค่ะ
เราไม่ต้องไปบอกว่าอายุเรามากแล้วเราหาเงินหาสมบัติไม่ได้ต่อไปแล้วไม่ใช่เลย เรารวมสมบัติได้ทุกอนุเวลาเลยเราทำได้หมดเลยเข้าใจนะ
พอแล้วมั้ง ค่ะ
เอาไปทำแบบนี้จ้ะ การนึกถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบริสามทัศพระเดชภูสดจันทโรเนี่ย นึกถึงบริสามทัศพระเดชภูสดจันทโรตอนนี้เราทำได้แล้วก็นี่ไงรักเมตตาเอื้อทรปลอดภัยโหสิกรรม เมื่อมีอยู่แสดงว่าเราทำได้แล้วเข้าใจปะ
ค่ะ
แล้วทำเงี้ย
โอ้ยละเอียดจริง
ให้ต่อเนื่องทั้งวัน แล้วส่วนตอนนอน เนี่ยนอนไม่หลับเป็นสิ่งที่ดีมากเนี่ยเรานอนไม่หลับเราเดินไปตรงนู้นตรงนี้ จริงแล้วอาการนอนไม่หลับอะไรทั้งหลายมันสารพัดเรื่องที่สะสมอยู่มันทั้งหยาบและละเอียดนะ มันปนๆอยู่ในตัวเรานี่แหละจ้ะ เราก็เอาโอกาสนี้แหละ
ค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีออกจะได้นึกถึงรักเมตตาเอื้อทอนได้โหสิกรรมกันไป
ค่ะ
พอรู้สึกนอนไม่หลับเมื่อไหร่ก็กราบเท้า
อืม
ให้ท่านทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองให้พ่อแม่พี่น้องเรา พ่อแม่พี่น้องเราคือใครก็คนที่โกงเราอะไรจ้ะ ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง คือถ้าท่านเลยรวยไม่เดือดร้อนเนี่ยท่านจะไม่มาโกงเราหรอกจ้ะ แล้วอีกการที่ถ้าเราไม่ไปทำให้เจ็บช้ำมันก็ไม่มีจะมาโกงอะนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าทำไมเขาถึงเจ็บช้ำขนาดนี้ทำกับเราอะไรขนาดนี้
หลวงพี่
ให้จบแบบนี้เข้าใจนะ